หลังจากที่เสียชีวิตเขาสามารถรับตำแหน่งในยมโลกได้ แต่เขาเลือกอยู่เพื่อช่วยผีในโรงเรียน ตอนยังมีชีวิตเขาเป็นผู้มีบุญมาก หลังความตายเขาท่องพระสูตรให้ผีฟังทั้งกลางวันและกลางคืน และยังช่วยชีวิตของเสี่ยวจิ๋วอีกด้วย เขาขอให้เสี่ยวจิ๋วมาหาหลังโรงเรียนตอนกลางคืน เสี่ยวจิ๋วก็ไม่ปฏิเสธ เพราะนักบวชเต๋าท่านนี้เป็นคนที่ควรค่าแก่การเคารพ เสี่ยวจิ๋วมาตามที่ตกลง เห็นหลังโรงเรียนเต็มไปด้วยผีทุกชนิด ใบหน้าของพวกเขาดูสงบมาก ไม่มีความชั่วร้ายที่ผีควรมี เสี่ยวจิ๋วยังไม่ทันเปิดปากพูด นักบวชเต๋าก็สวดมนต์ขึ้นมา ครึ่งชั่วโมงต่อมา ผีทั้งหมดเปล่งแสงสีขาวอันอ่อนโยนออกมา เสี่ยวจิ๋วจึงเข้าใจว่านักบวชเต๋าคนนี้เสียชีวิตมาหลายปีแล้ว แต่ไม่ยอมที่จะจากไป ปรากฏว่าเขาพยายามช่วยผี ผีคำนับนักบวชเต๋าทีละตน นักบวชเต๋าใช้เวลากว่าร้อยปีในการเปลี่ยนแปลงพวกเรา ในที่สุดวันนี้ก็กำจัดบาปของพวกเราได้แล้ว พวกเราสามารถไปเกิดใหม่ได้ ความมีน้ำใจและคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ เราจะตอบแทนท่านได้ในชาติหน้า ฉากนี้จะอยู่ในความทรงจำของเสี่ยวจิ๋ว และยังส่งผลต่อการฝึกฝนของเสี่ยวจิ๋วด้วย หลังจากนั้นผีทั้งหมดก็กลายเป็นดาวดวงเล็กๆรวมเข้ากับพื้นดิน แล้วหายไป นักบวชเต๋าก็พูดขึ้น นายน้อยมาจากหมู่บ้านจิวต้าโกใช่ไหม ในหมู่บ้านมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นหรือไม่ เสี่ยวจิ๋วก็ไม่ได้ปิดบัง เพราะรู้ว่านักบวชเต๋าที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นคนดี แล้วเขาก็เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบให้นักบวชเต๋าฟัง หลังจากได้ยินนักบวชเต๋าก็ถอนหายใจ เมื่อร้อยปีก่อนตอนเขาใช้โลงเหล็กถลกหนังคนแล้วฆ่า ฉันควรหยุดเขาตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้เขาได้สำเร็จวิชาฝังศพไร้ผีแล้ว ฉันเสียใจที่มันสายเกินไป เสี่ยวจิ๋วตกใจมาก นักบวชเต๋าผู้นี้รู้จักผู้บงการอยู่เบื้องหลัง เขาจึงถามอย่างรวดเร็ว ผู้บงการเบื้องหลังคือนักบวชหญิงลัทธิเต๋าหรอ เขาไม่ได้ปฏิเสธ ใช่แล้ว นักบวชเต๋าผู้หญิงคนนั้นคือรุ่นน้องของฉัน เสี่ยวจิ๋วกำลังจะถามต่อ แต่นักบวชเต๋าโบกมือหยุดเขาแล้วพูดว่า ฉันรู้ว่าคุณต้องการจะพูดอะไร แต่เวลามีจำกัด บุญของฉันสมบูรณ์แล้ว ถึงเวลาต้องไปรับตำแหน่งที่ยมโลก ดังนั้นฉันจะพูดให้มันสั้นๆ จากนั้นเขาก็หยิบหนังสือออกมามอบให้ผม นี่คือวิชาที่ฉันเรียนรู้มาทั้งชีวิต หลังจากที่นายน้อยได้เรียนรู้แล้วคุณจะหาตัวรุ่นน้องฉันได้ แถมยังมีเทพเซียนทั้งห้าตระกูลคอยช่วยเหลือ ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากที่จะจัดการกับเธอ นักบวชเต๋าหันกลับมาแล้วพูดว่า ฉันไม่ต้องการสิ่งอื่นใดอีกแล้ว แค่อยากให้คุณไว้ชีวิตรุ่นน้องของฉัน อย่าให้เธอสูญเสียวิญญาณไป หลังจากพูดจบ แสงสีทองก็ปรากฏขึ้น แล้วเขาก็จมลงไปในใต้พื้นดิน มีเพียงเข็มทิศเท่านั้นที่ยังคงอยู่บนหิมะ และดาบไม้อันเล็กๆ เซียวจิวหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน หลังจากที่เขากลับมาถึงหอพักแล้ว จู่ๆเฉินต้าจีก็ออกมา ทำให้เขาตกใจมาก เฉินต้าจียิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ พี่ใหญ่ออกไปทำอะไรตอนกลางดึก อย่าบอกว่าไปเข้าห้องน้ำ ผมไปหาทั้งห้องน้ำชายและหญิง ไม่เจอใครเลย เสี่ยวจิ๋วก็งง นายไปห้องน้ำหญิงตอนกลางคืนนี่นะ ช่างกล้าจริงๆ เฉินต้าจีพูดด้วยสีหน้าไม่แยแส พี่ใหญ่พูดความจริงมาเลย แอบออกไปจูบกับซีฟางเช้ามาใช่ไหม เสี่ยวจิ๋วไม่สนใจขึ้นไปนอนบนเตียง แล้วพูดว่าฉันนอนไม่หลับเลยออกไปวิ่ง ระหว่างทางก็หยิบหนังสือมาด้วย เฉินต้าจีดูออกว่าเขากำลังโกหก แล้วเขาก็พูดอย่างเขินอายว่า พี่ใหญ่ครั้งหน้าถ้าไปจูบกับซีฟางเชาอีก ให้ผมไปดูด้วยได้ไหม ถ้าหลี่หยุนตกลงที่จะเดทกับผม ผมจะได้รู้ว่าต้องจูบเธอแบบไหน เสี่ยวจิ๋วพูดด้วยความโกรธ นายออกไปจากที่นี่ซะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามรับชมได้ทางช่องเอดี